นะ
เอาได้ได้ได้ได
แป๊บนึงนะ
้
ได้ตัวใหญ่กว่า
เรา
ไปถึงน้อง
เออ
ยืนเล่นกับน้องไปก่อน
เล่นกับน้องไปก่อนนี่พอดีอยู่
พี่
ประกบใกล้ชิดน้องมินนะคะ นี่ ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะ
เดี๋ยวไว้ก่อน
มีค่ะ
มีเดี๋ยวก็ฝากแฟนต่อนะคะ
อะไรนะกล้องอะไรนะกล้องฝาแฝด
กล้องฝากแฟน
ฝาแฝดน้องมินรันนะคะ
สงสารพูดอะไรก็สงสารน้องรัก
ไม่รู้มินจะดีใจหรือเสียใจอะแหละ แต่ฉันเป็นมินฉันจะเสียใจ
พูดดังหน่อยนะ
ค่ะ
ช้าๆค่ะน้อง
ลูก
โอเคค่ะ
อ่ะล่าสุดเพิ่งจบ
แฟนมีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
แฟนมีไปเป็นไงบ้างลูก
หลายคนฟินมาก
ค่ะ สนุกค่ะสนุกก็อย่างที่บอกว่าเป็น fan meet ครั้งแรกที่เป็นแบบคู่ด้วยแบบเราแบบเดี่ยวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นบรรยากาศใหม่ๆแล้วก็ได้เจอแฟนคลับที่แบบโอกาสน้อยมากๆที่แบบได้เจอแบบนี้ก็รู้สึกอบอุ่น
ซี
หวานมาก
นหวานมากนะบนเวทีอ่ะ
<chuckles> ก็ มีหลายอารมณ์ค่ะมีหลาย
เออ
feel ละกัน
ตั้งใจเสิร์ฟมะ
<chuckles> เราไม่ได้ตั้งใจเสิร์ฟแต่ว่ามันก็เป็นแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรหลาย ๆแบบที่ไม่เคย
เออ นานไหมเตรียมงานนานไหมสำหรับแฟนมีตติ้งครั้งนี้
เป็นไงบ้าง กับการโชว์ต่าง
จริงๆก็ สักพักเลยค่ะแล้วก็เราเหมือนเรารับท่ามาจากทางช่องทางแบบพี่แดนเซอร์แล้วเราก็มาเรียนกันเองด้วยเพราะว่ายังแบบไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
ๆอย่างพี่มีช่วย train ไหมคะท่าตรงท่าเต้น
ก็ train เยอะค่ะอย่างที่บอกก็คือแบบเหยียบเท้าไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน
<laughs> หรอ
ใช่ความอดทนเขาดีมากค่ะ
เออแล้วขอโทษเขาไหม
ขอโทษ <chuckles> แต่ว่าจริงๆแบบเหมือนเขาน่าจะชินแล้วอะเพราะเวลาเต้นกับหนูทีไรก็จะโดนแบบไม่ศอกก็แบบเข่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ขอโทษเขาเรียก เออจริงๆงานครั้งนี้แฟนๆเขาบอกว่าเป็น fan meeting ที่หวานแล้วก็ฟินมาก
ก็ตาม <chuckles> ที่ทุกคนเห็นเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้ความทรงจำแล้วก็บรรยากาศดีๆกลับไป
เออ ตามความรู้สึกเราหวานแค่ไหน
สำหรับมิ้นมันก็เป็นแบบ จริงๆมันก็แบบเป็นมิตรภาพแล้วเราก็แบบเป็น feel อย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าหมายถึง
เออ
feel อย่างนั้นคือหมายถึงเราแบบทำงานร่วมกันแล้วเราแบบ เชื่อใจกันไว้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเล่นกันก็เลยแบบสบายใจแล้วก็ทางโชว์ก็คือแบบก็เป็นโชว์อย่างที่ทุกคนให้เห็น
เออชอบโชว์ไหนมากที่สุด
ชอบโชว์ไหนเหรอคะจริงๆชอบทุกโชว์แต่ว่าถ้าให้เลือกก็คงเป็นเพลงฟ้าที่โชว์กันเพราะว่ามันเป็นเพลงแบบ
เออ
ประกอบของละครของพวกเราด้วยแล้วก็เป็นแฟนคลับที่แบบ
เออ
รู้จักจากเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นเพลงที่เขาร้องเขาแต่งเนาะแล้วเขาก็
ใช่ค่ะ
เราก็ร้องกับเขาด้วย
ใช่ก็เป็น feel แบบเหมือนได้ย้อนกลับไปในตอนที่แบบละคร
มันก็เลย
on เหมือนกัน
เอออินมากใช่ไหม
ก็ <chuckles>
<laughs>
ก็โอเคค่ะ
เออ
แฟนๆหลายคนก็แบบอยากให้แบบมีโอกาสจัดอีกไหมอยากมีอีกอะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอก
อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เลยค่ะแต่ว่าเราก็แบบว่าถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานด้วย
อืม เขาบอกว่าคู่นี้คุ้มค่าเพราะว่าทั้งร้องทั้งเต้น
อาจารย์ดีค่ะ
ทั้งหวานอะไรอย่างงี้
อาจารย์ดี
อ๋อ ก็คือเขา train เราหมดเลยเหรอ
ก็ train มีแบบคุณครูด้วยที่คอยสอนค่ะแล้วก็หลังจากแบบเหมือนได้รับภาพมาความเป๊ะอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนช่วย
เออ
train อีกที
อ่า
บอกว่าลดน้ำตาลรถบรรทุกน้ำตาลคว่ำ
<laughs> จริงไหม
กลางงานคอนเสิร์ต
ไม่จริงไปดูด้วยหรือเปล่าคะ
เออ เออ
เห็นอยู่เห็นอยู่ก็หวานอยู
จริงเหรอ
เออ่มันปฏิเสธไม่ได้นะลูก
ได้อยู่เหรอคะ ค่ะ
เอาจริงหนูเขินไหมเพราะคนดู
หลายคนก็เออเขินแทน
จิ้นอะไร
มันเป็นการแสดงหรือเรื่องจริงคะ
เออ
แบบ
ถามจริงว่าเขินไหมหนูเขินมากเพราะว่าวันนั้นพี่บูมพี่สาวอะค่ะ
เออ
ค่ะ
ปั่นมาก
เออเขาปั่นยังไงเขาพี่สาวอ่ะปั่นยังไงบ้าง
ชงมาก ก็แบบชงแบบเข้าชงอะไรอย่างเงี้ยแซว
เออ แสดงเขาก็ชอบอะสิ
ๆก็
เขาก็เชียร์สิ
ซึ่งเราก็คอยตามเนาะ
ค่ะ
ไอ้จริง
ไม่นะ
เออ
ทำเสียงสูงแล้วคะ
ค่ะ เสียง
เอาจริง
ไอ้จริงอยากจริงหลายคนบอกว่าอยากให้แบบคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริง
ปกติ
ตัวจริงเออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนสนิท
เออแล้วท่ามกลางเสียง
มันมีโอกาสไหมคะเออหลายคนลุ้นเยอะอ่ะ
ลุ้นเสียงเชียร์ลูก
คือตอนนี้แบบ เนี่ยเดี๋ยวตอบเป็นแบบดาราอีก
อ่ะลองตอบแบบดารามาดู
ได้เลย ก็ดูเป็นดาราตอบได้เลยลูก
ก็คือจริงๆตอนนี้ก็แบบโฟกัสงาน
เออ แล้วตอบแบบมิ้นท์น่ะ
ถ้าตามสไตล์เราล่ะ
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยัง
เออ
เออแต่อนาคตไม่แน่
อนาคตเรื่องของอนาคตอาจจะแบบคือเราไม่สามารถแบบโฟกัสไม่ใช่โฟกัสสิเราไม่สามารถ control ได้ว่าแบบจะเป็นยังไงแต่ว่า
จริง
ชอบไหมแบบเขา
ตอนนี้ก็เป็นแบบความสัมพันธ์ที่ดี
จริงๆพีเขามาแบบหยอดหยอดจีบจีบไหมคะ
ก็ไม่นะคะจริงๆเขาเป็นคนแบบเนี้ยแบบจริงๆอย่างที่หนูบอกเขาเป็นคนสุภาพแล้วเขาเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนอะไร
เออ
แต่เขาก็ดูแลเราดีมาก
ดูแลดีดูแลดี
มันตรงกับสิ่งที่เราชอบสุภาพให้เกียรติ
สุภาพให้เกียรติหล่อ
เออแต่สเปคเราก็หมดเลยนะ
ความสามารถพร้อม
มันเป๊ะอะ
ก็มีค่ะก็มี
เออ
แสดงว่าพีคคือสเปคเราเลย
โอ้ <laughs> จริงๆหนูไม่มีสเปคแต่ว่าเป็นคน
อ่ะลองตอบแบบมิ้นท์สิลูก
ถ้าไม่ใช่ถ้า
เอาแบบมีแค่สอง
เป็น
ดาราอีกแล้วเหรอ
ดาราออกเนี้ยเออ มันตรงไหมคะ
ก็ อยาก
มีตรงกับไม่ตรง
ก็มีตรงมีตรงมีตรง
อ๋อมีตรง
มีข้อไหนบ้างข้อไหนที่เรา เออ
ชอบคนทำสีผมล่าสุดไหมคะ
โอ๊ย
เอ้ย
ไหนคะ
ข้อไหนบ้างที่ตรงกับเราวะแบบสเปคเราเลย
โอ๊ยพูดได้เหรอ
ได้เลย
ต้องพูดได้ลองพูด
ตรงกับเขาหมด
เออไม่มีคนฟังอ่ะ
เออ
อ่านเป็นสุภาพบุรุษ
เออ ใช่ไหมล่ะ
มีข้ออื่นไหมคะหล่อสูง
เรื่องรูปลักษณ์ไม่ค่อยแบบว่าไม่ได้เป็นสเปคตายตัวแต่ก็อยากได้คนที่แบบรักครอบครัว เป็นสุภาพบุรุษค่ะแล้วก็แบบ นั่นแหละดูแลเราได้
อุ้ยก็ตรงหมดเลยนะ
เขาเป็นแบบนั้นไหมเขาเป็นแบบนั้นไหม
เขาเป็น
เราว่าตรงหมดเลยนะ
แต่ว่ายังไม่ใช่แบบหมายถึงว่าณเวลานี้
อ๋อ
ผ่านกี่ข้อคะ
ไม่รู้ไม่ได้นับค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็น
นำไม่ถ้วนเหรอ
เปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
โอ้ยให้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็แบบเป็นเพื่อนสนิทกัน
แล้ว status ตอนนี้หนูเป็นอะไรลูกเป็นอะไรกันดีคะ
เออ
เป็นอะไรกันเหรอคะเป็นเพื่อนค่ะ
กับพี่พีกอะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เออ
แค่ ชงอีกแล้ว
จริงมัน คิดว่ามันจะมีโอกาสพัฒนาไหมถ้าเกิดความคิดของเรา
อืมตอนนี้คือตอบไม่ได้ค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกคือเราโฟกัสเรายังไม่ได้โฟกัสเรื่องงานใช่
งานเป็นหลัก
แล้วเวลา
แต่เราค่อนข้างคุยกับเขาบ่อยไหม
ถามว่าคุยบ่อยไหมถ้ามีงานก็คุยได้คุยบ้าง
กลางคืนมีบอกฝันดีอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
เฮ้ย
มีแต่คุยเรื่องงานค่ะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อแล้วชอบไหมเวลาพี่ๆมาถามมาแบบว่ามาเชียร์มาแซวอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันไปไม่เป็นเหมือนกันนะ
ไป
จริงแฟนคลับเชียร์มันเขินไหมครับ
ก็เขินค่ะก็
เออ
มัน feel ไหม
แบบ
feel อย่างเงี้ย
อันเขาเรียกว่าอะไรมัน จั๊กจี้เหรอ
เอ้ย
มันก็น่ารักดี
มันมีแบบเหมือนผีเสื้อบินอยู่ในท้อง
จริงมันคล้อยตามไหมมันเคลิ้มตามไหม
ไม่เราก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับค่ะที่เขาแบบเอ็นดู
อ่า
มันมีแอบคิดจริงบ้างไหมลูก
เออเคยมีคิดไหมว่าหรือจะใช่อะไรอย่างงี้
ยังค่ะยัง
สู้
น้องมีสติมาก
แต่
น่ากลัวมากเลยตอนเนี้ย
แต่ว่าใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะ
ใช่ค่ะ
เออไม่เหงา
ไม่เหงามีคุณแม่คุณพ่อ
มีไปกับพี่พีคบ้างไหมคะ
มีเพื่อนไปเดทวันวาเลนไทน์หรือยังคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ plan กับเพื่อนค่ะ
ทำงานไหมว่างไหม
ทำงาน
ว่างไหมวาเลนไทน์ว่าง
ว่างไหมวัน
หนูเหรอคะตอนนี้ยังว่างอยู่ค่ะ
ไหม
เอ๊ะ
ติดต่องานได้ค่ะ
ถ้าพี่เขามาขอแบบว่าเฮ้ยกินข้าวไหมวันวาเลนไทน์
ผล
สมมุติ
ยังไม่มี
แล้วเพื่อนจะส่งดอกกุหลาบให้กันไหม
เอ้ยหรือว่าช็อกโกแลตนะ
<laughs>
ชอบพี่สองคนมาก
เออ
ยังไม่มีค่ะ
เออ
จริงๆถ้าเกิดเขาจีบจริงเราพร้อมเปิดใจไหมคะ
เอาละ
ก็ต้องรอให้จีบก่อน
เอ๊ะ
อันนี้คือฝากบอก
เปล่าค่ะพูดลอย
โอเค
แต่ตอนนี้ยังไม่มีแบบว่า
ๆยังค่ะ
moment นั้นเนาะโอเคเขาอาจจะจีบแบบไม่จีบป้า
อ่ะรอ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
อ่ะพี่รอนะ
ค่ะ
พี่รอ
รองานใช่ไหมคะ
เออ
เราพูดพร้อมกัน
ติดต่อได้
เดี๋ยว
ค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องมิน
ขอบคุณค่ะ
รอดแล้วลูก
อะไรนะคะ
ไม่เดี๋ยวไปงานข้างล่างต่อ
โอ๊ย
น้องเขินแล้วน้องเขินแล้ว
ขอบคุณค่ะ
มินรอดแล้วค่ะมินรอดแล้วค่ะ
ร้อนแล้วเหรอ
ไป
ไอ้
อย่าเพิ่งไปลูก
สวย
อย่าเพิ่งเขินค่ะ
อันนี้